โอเคก็ตามปกของคลิปแทนเดย์เลยนะครับผมว่าวันนี้เราจะมาทำน้ำหอมให้เป็นของขวัญให้เพื่อนสำหรับวันแต่งงานกันนะครับผมซึ่งจริงๆเนี่ยตามปกติก็คือเวลาเราทราบข่าวหรือว่าทราบเรื่องนะครับเกี่ยวกับงานแต่งงานของใครที่เป็นบุคคลพิเศษก็แน่นอนเนาะใส่ซองแต่อันนี้ก็พิเศษขึ้นมานิดนึงนะครับเป็นเพื่อนที่ทำงานนะครับผมก็เลยคิดว่าอยากจะทำของขวัญที่มันเป็นหนึ่งเดียวที่หาซื้อไม่ได้ด้วยแล้วก็เป็นสิ่งที่เขาสามารถใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับผมก็เลยคิดว่าโอเคถ้างั้นเราทำน้ำหอมให้เขาดีกว่านะครับผมก็เลยเป็นโจทย์นี้ขึ้นมานะครับผมจริงๆเนี่ยเตรียมกระดาษเอาไว้เดี๋ยวจะร่างให้สำหรับคนที่เข้ามาดูคลิปด้วยเผื่อว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับคนที่อยากที่จะเริ่มทำน้ำหอมนะครับผมหรือว่า create หรือว่าปรุงน้ำหอมในธีมของเรื่องราวหรือว่าปรุงให้กับบุคคลที่เป็นบุคคลนั้นๆด้วยนะครับผมโอเคสำหรับใครที่เข้ามาดูคลิปแทนเป็นคลิปแรกนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็รบกวนกด subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือนเพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของแทนด้วยนะครับผมแล้วก็เบื้องต้นแทนเป็นผู้พิการทางการมองเห็นนะครับประเภทสายตาเลือนรางเพราะฉะนั้นแล้วการใช้ประสาทสัมผัสด้านจมูกหรือว่าการพิสูจน์กลิ่นก็อาจจะดีขึ้นมากว่าตอนที่เรายังมองเห็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมต้องบอกไว้ก่อนว่าบางคนสงสัยว่าเออคนตาบอดเนี่ยคือเวลาตาบอดสูญเสียไปแล้วเนี่ยประสาทสัมผัสด้านอื่นจะดีขึ้นจริงหรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่ามันดีขึ้นจริงๆนะครับผมเอาล่ะเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับผมก็มาเริ่มกันเลยสำหรับน้ำหอมสำหรับคนที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะศึกษากันมาก่อนเบื้องต้นแล้วเราก็จะรู้เนาะว่าในน้ำหอมขวดหนึ่งที่อยู่ในท้องตลาดเนี่ยมันจะประกอบไปด้วยโน้ตเหมือนดนตรีเหมือนเพลงหนึ่งเพลงนะครับก็จะเป็น top note middle note แล้วก็ base note นะครับผมเรียงเลยก็คือเป็น หนึ่ง สอง สาม ก็คือ top middle แล้วก็ base นะครับผมการระเหยก็จะเร็วไปตามลำดับก็เป็น หนึ่ง สอง สาม ส่วนเรื่องกลิ่นหรือว่าโน้ตต่างๆของกลิ่นเนี่ยเดี๋ยวแทนขอไปทำอีกคลิปหนึ่งเนาะเพราะว่าอันนี้จริงๆก็แอบซุ่มศึกษาซุ่มทดลองอะไรหลายๆอย่างกันมาอันนี้ก็เป็นคลิปเบื้องต้นเรากลับมาที่การทำน้ำหอมให้กับเจ้าสาวกันดีกว่านะครับวันนี้จริงๆถือกล้องไปด้วยแล้วก็เขียนไปด้วยนี่แบบก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะเดี๋ยวเพราะว่าผมดูผ่านกล้องแล้วก็ไม่ชัดด้วยเดี๋ยวขอแป๊บหนึ่งนะครับผมขอวาดเป็นพีระมิดสามเหลี่ยมละกันนะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนเข้าใจได้ง่ายเนาะว่ามันแบ่งยังไง โอเค เป็นพีระมิดอย่างนี้ นะครับผมพีระมิดของกลิ่นก็คือเรียง top middle แล้วก็ base note นะครับผม ส่วนอันเนี้ย ตามที่ แทนตั้งใจจะทำอ่ะก็คือตั้งใจจะทำเป็นแบบ อ่า อี ดี ที นะครับผม แบบนึงนะ มองไม่ถนัดเลย อี ดี ที ความเข้มข้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบ เปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ในส่วนของ อืมเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เราเขียนทับกันไปหมดแล้ว ไม่ <laughs> เป็นไรเนาะ เดี๋ยว ในขนาดปริมาณขวด สามสิบ มิลลิลิตร นะครับผม อ่ะ โอเค top note เนี่ย คือเราต้องการได้เป็นกลิ่นแนว fruity นะครับผม อันเนี้ยโจทย์คือเราคิดไว้เลยขอเป็นแนว fruity เพื่อด้วยความที่ว่าอากาศในบ้านเมืองเราเนี่ยมันค่อนข้างที่จะร้อนนะครับผม แล้วก็เป็นกลิ่นที่เข้าถึงได้ง่าย ซึ่ง fruity ที่แทนจะเลือกเข้ามาใช้ในวันนี้นะครับผมก็จะประกอบไปด้วย เชอร์รี่นะ จะบอกว่าทุกกลิ่นที่จะเลือกใช้วันนี้มันจะมีความหมายหมดเลยนะครับผม อืม ตั้งไงดี เชอร์รี่นะครับ บวกด้วยสตรอเบอรี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว อ่า top note นะครับผม เชอร์รี่เลือกใช้เพราะอะไร เพราะว่าเพื่อนชื่อเชอร์รี่นะครับ เพราะว่ากลิ่นเชอร์รี่ที่แทนเลือกใช้เนี่ย มันจะเป็นกลิ่นคล้ายๆเวลาเราไปกินในร้านไอติมเลยแหละ เพราะเหมือนเชอร์รี่ที่ top อยู่บนไอศครีมนะครับผม ส่วน <coughs> กลิ่นของเชอร์รี่เนี่ย ถ้าใครลองดมจริงๆเนี่ย มันจะมีความเข้มๆ มีความขรึมๆอยู่ในนั้นนะ ของมิติกลิ่นของเชอร์รี่นะครับผม แทนก็เลยเลือกใช้ตัวสตรอเบอรี่เนี่ยบวกเข้าไปด้วย เพื่อที่ว่าให้มันตัดความหวาน แล้วก็ให้มันนวลขึ้นนะครับผม ส่วน middle note แทนจะเลือกใช้เป็นแนว floral นะครับผม ก็จะเป็นดอกไม้หมดเลย ซึ่งดอกไม้ที่เราจะเลือกใช้ในกลิ่นนี้นะครับผม ก็คือจะเป็นดอกไม้ที่เกี่ยวกับด้านความรักทุกอย่างเลยนะครับผม เดี๋ยวขออนุญาตเขียนก่อนนะ อ่า จะเป็น จัสมินนะครับ บวกด้วย กุหลาบ บวกด้วยลิลลี่นะครับผม มีสามตัวจริงๆไม่ใช่สามตัวแต่เขียนให้คร่าวๆนะครับผม แล้วก็จริงๆมีตัวอื่นด้วยที่แทนจะใส่เข้าไปเนาะ แต่ขออนุญาตไม่บอกแล้วกันนะครับผม แต่จะบอกว่าทุกกลิ่นนี้คือมีความหมายหมดเลยเนาะ ไม่ว่าจะเป็นตัวจัสมินมะลินะครับ ก็สื่อสารถึงความรักอันบริสุทธิ์นะครับผม กุหลาบแน่นอนอยู่แล้วว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักนะครับผม ลิลลี่เกี่ยวกับความรักอันบริสุทธิ์เหมือนกันนะครับผม และแอบจะบอกว่าจริงๆตามเขาเรียกว่าอะไรการวิจัยเนาะ ดอกไม้ทั้งสามกลิ่นเนี้ยครับผม ก็คือไม่ว่าจะเป็นกุหลาบ หรือว่าจะเป็นตัวลิลลี่เนี่ย ช่วยกระตุ้น การทำงานทางเพศของผู้ชายด้วยนะครับ อันนี้หมายถึงว่าไปแอบดู ผลงานวิจัยของทางต่างประเทศมาเนาะ ก็คือเกี่ยวกับกลิ่นนะครับผม แล้วก็ตัว base note ตัวสุดท้ายนะครับผม แทนให้เป็น Cedarwood นะครับผม อืม เป็น cedarwood เนาะ เป็นกลิ่นไม้ จะบอกว่ากลิ่นเนี้ยหอมมากเลยอะ เวลาผสมเข้าไปหรือว่าจะเป็นกลิ่นเพียวๆ มันจะให้ลักษณะถึงความอบอุ่นนะครับผม <coughs> เวลาเราดมแล้วก็มีความนุ่มนวลอยู่ในกลิ่น ทีนี้เนี่ย อันเนี้ยเราก็จะได้ภาพรวมของ ตัวกลิ่น ทั้งหมดแล้วนะครับ ของพีระมิดของกลิ่น แล้วก็พอเราได้ตรงนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะไปยอง ไปยองว่ะ ไปลอง drop กลิ่นลงกระดาษดูนะครับผมว่าตัวแนวกลิ่นเนี่ยจะออกมาเป็นยังไง ซึ่งจะบอกว่าแทนเนี่ยได้ไปลอง drop กลิ่นลงมาแล้ว ก็จะบอกว่ากลิ่นเนี่ยมันจะออกแนว powder นะครับผม ก็คือจะเป็นกลิ่นแนวแป้ง ซึ่ง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันจะให้ความเข้าถึงง่าย ความอ่อนโยนนะครับผม แล้วก็มันจะมีความใสๆอยู่ในกลิ่น แล้วเป็นกลิ่นที่เข้าถึงง่าย สามารถใช้ได้ทุก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทุกกาลเทศะ ทุกเวลาคือเรามองว่าเราไม่อยากที่จะผสมกลิ่นให้มันฉุนมากเกินไป เพราะว่ามันจะสามารถให้เพื่อนเนี่ยใช้งานได้ง่าย หรือว่าหากเพื่อนไม่ชอบที่แบบไปฉีดบนผิวกายก็สามารถไปทำ room spray ก่อนนอน หรือว่าจะเป็น feel แบบอาบน้ำตอนกลางคืนแล้วก็ฉีด ประพรมตัวก่อนนอนก็จะเป็นกลิ่นที่แบบ ไม่ได้ไม่ได้บีบขมับหรือว่ากลิ่นที่ทำร้ายรอบข้างมากเกินไปนะครับผมก็เลยออกมาเป็นกลิ่นนี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเราได้สูตรนี้ เรียบร้อยแล้วแน่นอนว่าแทนอาจจะ จริงๆมันจะเป็นสูตรการ drop หยดลงขวดด้วยนะครับ แต่ก็เดี๋ยวค่อยไปบอกอีกคลิปนึงแล้วกันเนาะ เพราะว่าตั้งใจที่จะทำรีวิวการทำน้ำหอมอยู่แล้ว ก็เดี๋ยวให้เพื่อนๆเนี่ยไปดูอีกคลิปนึงแล้วกันนะครับผมก็อย่าลืมกดติดตามไว้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวจะมาบอกอย่างละเอียดเลยว่าการที่จะเป็นน้ำหอมได้หนึ่งขวดเนี่ย เราจะต้องมีอะไรบ้างและใช้อะไรบ้าง และจะต้องซื้อวัตถุดิบ ซื้อหัวน้ำหอมที่ไหนเราสามารถสกัดหัวน้ำหอมได้เองหรือเปล่า ก็เดี๋ยวค่อยไปรีวิวอีกคลิปหนึ่ง แล้วก็อย่างที่บอกไว้ว่าแทนมองไม่ค่อยเห็นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะต้องไหว้วานคุณแม่นะครับผม ให้เป็นคน drop ส่วนผสมทุกอย่าง แล้วก็ผสมออกมาเป็นขวดน้ำหอม เพราะฉะนั้นแล้วก็ ไป drop ลงขวดน้ำหอมกันครับ
แล้วเราก็มาถึงขั้นตอนของการ drop ส่วนผสมของน้ำหอมในครั้งนี้นะครับ โต๊ะอาจจะรกไปสักหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้แจ้งคุณแม่ไว้ก่อนว่าจะมีการอัดวิดีโอบันทึกในครั้งนี้ด้วย ครั้งนี้นะครับแทนเลือกใช้หัวน้ำหอมความเข้มข้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในอัตราส่วนของ อี ดี ที หรือว่า Eau de Toilette นะครับ สี่ส่วนประกอบด้วยกันนะครับที่จะทำให้เราเกิดเป็นน้ำหอมในครั้งนี้ หนึ่ง นั่นก็คือหัวน้ำหอมหรือว่า Essential Oil สอง นะครับเป็นตัวกระจายกลิ่นหรือว่าแอลกอฮอล์นะครับ สาม เป็นตัวทำละลาย ซึ่งครั้งนี้เลือกใช้เป็นน้ำกลั่น และ สี่ เป็นสารตรึงกลิ่นนะครับ เมื่อเราได้ส่วนผสมทุกอย่างมีการผสมในอัตราส่วนที่เท่าเท่ากัน ในแบบที่เราคำนวณสูตรออกมาเรียบร้อยแล้ว แทนก็จะต้องมีการเขย่าทุกๆวัน ซึ่งเราจะมีการหมักดองนะครับ เพื่อให้กลิ่นมันมีความนุ่มนวลยิ่งขึ้นนะครับ ใช้ระยะเวลาขั้นต่ำ สองถึงสาม เดือนนะครับ คลิปนี้นะครับมีการอัดเมื่อตอนสิ้นเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็เป็นเดือนพฤษภาคมนะครับ ก็จะทำให้เราได้น้ำหอมเป็นของขวัญให้กับเพื่อนของเราในวันแต่งงานเรียบร้อยแล้วล่ะครับ